สวัสดีครับผมไปต่อchannel ครับมื้อนี้ก็สิกิน ต้มเล้งไหมครับ ก็ไปได้นี่ครับ หมูครับไปได้มาจากตลาด กระดูกหมูไปได้มาจากตลาด ยายมันตุ๋นให้โอ้ไปเปื่อยเปื่อยดีครับพี่น้องร่อนร่อนดีเลย ครับก็สิเอาก็สิมีนี่ละเดี๋ยวใส่บักนาวสักหน่อย เพิ่มรสชาติให้มันเผ็ดจัดจ้านเลยพี่น้องแล้วที่มีส้มๆนำ กินต้มเล้งกับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยนี่มันลาวคัก ยายว่าบ่สิหุงข้าวให้ บ่บอกดอกแม่เอาข้าวเหนียวจ้ำเอาโลดนั่นดอก โอ้มักส้มเด้ครับ <laughs> ซีมส้มเด้มันยังจวด นะครับ ก็ได้ พริกขี้หนูครับพริกขี้หนูอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับปลูกไว้เอง โอ้ยคนบ่ได้เลย นี่ครับผมเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องอยากนำบ่ นี่ครับใส่กับเพราหน่อยมันหอม โอ้หอนๆเลยพี่น้องเอ้ย เสียงอย่างนอกตึกตักตึกตังเนาะข้างนอก ก็ กินอยู่เทิงคือเก่าล่ะครับบ่ได้ลงตาราง <coughs> แดดดีแท้ดอกก็ พอดีว่าจะไปถ่ายสวนไอ้คนสวนเนาะครับเนาะเขาเจ้าก็ มาเฮ็ดทำความสะอาดเขาเจ้าบ่ได้ลงไป ก็คือเก่าครับก่อนสิกินก็ขอบคุณเนาะครับขอบคุณ FC ผู้ติดตามครับผู้เป็นกำลังแรงใจกัน เสมอมาเสมอเหมือนนะครับเนาะก็สิบ่มีสิ่งใดที่จะมาตอบแทนนะครับ นอกจากคำขอบคุณ ก็เป็นกำลังใจให้คนน้ำท่วมคือเก่าเหมือนเดิมครับตอนนี้น้ำมันก็บ่ทันได้ลดอยู่ ว่าจะเป็นโคราชสิงห์บุรีเนี่ยครับมันไล่ๆลงมา สระบุรีโคราชจังซี่มันก็ท่วมท่วมท่วม จักสิยามใดมันจั่งสิลดมันจั่งสิเซา เอาครับก็พอดีได้ข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าครับยายเพิ่นนั่นนึ่งแล้วอุ่นข้าวไว้ให้นึ่งข้าวไว้ให้ เขาว่า ควายบักตู้ว่าซั่นเด้ ควายบักทู่กินหญ้าตื่นแต่เช้า เขาเจ้าพาไปไถนา ควายเป็นคนไถนาเฮ็ดนา ผู้ใดกินข้าวแม่นหมาครับพี่น้อง เอามา บ่หลายใหญ่ห้างเลยเถาะ ส้มนัว เนี่ยพริก โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย หลุดเลย ความดีครับ พูดอ่ะ พูดอ่ะ มาตัด ถือยกขึ้นน่ะตกโลด หอมบ่ครับ โอ้ย ฮ้อน เลยครับ ตู้เข้าไป คักแท้ๆ มา มาพี่น้องมา คุณนะครับ โอ้ พริกขี้หนูก็จวดครับ โอ้ย รสสีจัดเนี่ย โอ้ ซื่นบักกอก โอ้ ร่อนดีครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ สิยกขึ้นเด้อ พุ้นน่ะ บอกว่าละลายในปาก โอ้โห โห โห คักคัก ส้มเผ็ดๆ ฮ้อนๆ เฮ้ย <coughs> ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน โอ้ เปื่อยดีครับพี่น้องจ๋า โอ้ <coughs> เผ็ดฮ้อน <coughs> มาแล้ว น้ำหูน้ำตา พาแม่บ้านไปส่งของหั่น เลาะหาข้าวโพดไว้มาต้มใส่ใบเตยต้มใส่น้ำตาลใส่กะทิกินเล่นว่าหั่น บ่มา โพดเขาเจ้าบ่มาขาย โอ้ย น้ำหมดเหรอ โอ้คักๆพี่น้องเอ้ย โอ้กระดูกกวางโจโก้เลย โอ้ยแข้งถ้วยสดกันนะ บ่ได้ใส่ซ่าก็ยังส่ำนี้ ต้มใส่สมุนไพรส่ำใด โอ้หมดแล้วพี่น้องจ๋า ส่วนตัวปวงลางบ่ โอ้ยเอาละเอาละ โอ้ แซ่บ <coughs> เบิดแอดแลดพี่น้องเอ้ย เอาครับก็ขอบคุณเนาะครับเนาะ เบิ่งจนว่าจบคลิปพุ่นละก็ขอบคุณหลายๆครับ ก็เป็นกำลังแรงใจให้ไปต่อช่องน้อยๆช่องนี้ไว้นำเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าถิ่มอย่าปากันอยู่กันโดนๆฮักน้อยๆฮักโดนๆครับก็จะมีบางคำที่บ่สุภาพเนาะครับเนาะการกินพฤติกรรมการกิน อาจสิบ่สุภาพบ่พอพิง ก็ขออนุญาตหลายๆก็กินจังซี่ล่ะครับไปต่อก็เป็นคนกินจังซี่ล่ะกินให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอาครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ